โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมอเจี๊ยบ The Clover Clinic นะคะ ก็วันนี้ก็หมอจะมาสาธิตขอโทษด้วย late ไปนะคะ ก็จะมาสาธิตนะคะ การทำเอ่อหนึ่งอย่างแรกเลยก็จะคุยเรื่องวิธีการดูแลผิวนะคะ ในหน้าหนาวนะคะอย่างที่สองเลยแล้วก็จะมาดูเรื่องของ การทำนะรับปีใหม่กันนะคะ ก็วันนี้อันนี้คุณคุณอ้อมคุณอ้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้อมก็อ้อมก็รู้จักกันมาสักพักแล้วอ่าทีนี้ก็นางก็ไปเอ่อคุณอ้อมเขาก็ไป
ทำงานที่เกาหลี
ทำงานเออไปทำงานที่เกาหลีนะแล้วก็กลับมานะคะ แล้วก็มาดูแลความสวยกันนะ ทีนี้วันนี้ก็ก็จะมาทำร้อยไหมนะคะ แล้วก็เอ่อโบท็อกโบท็อกเราไม่ได้ทำวันนี้อ่าร้อยไหมแล้วก็ Lipotide แล้วก็ฟิลเลอร์คางนะคะ ทีนี้วันนี้จริงๆก็คือพี่ที่แบบ late ไปนิดนึงเพราะว่าเรากังวลว่าเหมือนคนไข้จะกลัวเรื่องของการใช้เข็มนะคะ หมอก็หมอก็จัดการทำไปอีกข้างหนึ่งเรียบทำข้างหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็คือเป็นการร้อยไหมไปข้างหนึ่งเรียบร้อยละ
ไม่เจ็บคุณหมอมือเบามากเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ อ่ะเอามาก็ดูข้างนี้ค่ะ ทีนี้หมอให้ดูก่อน อ่ะมาโทษนะคะ อ่ะแงะมาเลย อ่า นี่นะคะ อ่ะอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้หน้าตรงสิคะคุณอ้อมค่ะ
ค่ะ
อ่ะก็ตรงนี้ อ่าโฟกัสไหม
ค่ะ
เออ ข้างนี้ก็คือข้างที่หมอร้อยไป นี่หมอแอบมีไหมอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ก็มีไหมอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะ ข้างนี้ ก็คือหมอก็จะดึงให้มันเป็นแบบนี้ นะคะ ไม่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ อ่า อ่า อย่างนี้ ทีนี้ก็คือร้อยไปข้างนี้นะ ข้างนี้ก็จะขึ้นยกขึ้นนะคะ อันนี้ร้อยไป จริงๆจะร้อยสองแบบนะคะ ก็คือร้อย ร้อยเทคนิคเหมือนร้อยร้อยร้อยยกขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีร้อยด้านล่างด้วย แต่ด้านล่างเราตัดไหมไปแล้ว เราไม่ได้ให้ดูนะ เพราะว่าเป็นเทคนิคเฉพาะนะ เราก็จะดึงขึ้นตรงบริเวณนี้เพื่อให้ยกข้างนี้ขึ้น ข้างนี้ก็จะดูชัดเจนขึ้น นี่ก็โทษนะคะ อ้อมหน้าตรงสิคะ
ค่ะ
นี่นะคะ ก็จะเห็นเนาะว่ามันดูยกขึ้นข้างนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาฉีด Lipotide กัน แล้วก็เดี๋ยวฉีดฟิลเลอร์คางกันนะทำข้างนึงให้เสร็จเลยแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันเทียบข้างนะโอเคเอามา
ค่ะ ได้ค่ะ
ฝากค่ะ พี่อ้อมเปิดกล้องหน่อยนะฉีดตรงนี้นะคะ อืม
ยังมาอยู่
อันนี้นะคะ ค่ะ
จะเป็น
ทีนี้มาดูหลังจากฉีดไปแล้วไทยเป็นยังไง นะคะ ก็เป็นอย่างนี้อ่ะดูหน้าตรงๆค่ะอ่าสวยมากค่ะ อืมเดี๋ยวนะโอเค อ่า ก็ข้างนี้คือข้างที่ทำไป ข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทำมันก็จะหย่อนหย่อนเนาะ
ค่ะ
ข้างนี้ก็จะดูตึงขึ้นอันนี้ฉีดไลโปไทไปก็จะดูยกขึ้นหลังทำก็คือเป็น Lunch Hour Beauty ก็คือสวยขึ้นเลยโดยที่เราไม่ต้องแบบว่าเขาเรียกอะไร เหมือนแบบว่า ไม่ต้องกังวลว่าจะแบบเหมือนไปเที่ยวห้างไม่ได้ไม่ต้องแบบว่ากังวลว่าจะแบบไปทำงานต่อไม่ได้นะอะไรอย่างนี้ก็ทำต่อได้เลยอันนี้ร้อยไหมไปก็ไม่ได้บวมอะไรไลโปไทไปก็
มีคน
ไม่ได้บวมอะไร
คุณสมหวังถามค่ะคุณหมอว่าร้อยไปกี่เส้น
ค่ะ อันนี้ร้อยไปสามเส้นค่ะร้อยไปสามเส้นร้อยไปข้างนี้สามเส้นเอง ข้างนี้ยังไม่ได้ร้อยไม่ได้ร้อยมันก็จะหย่อนหย่อนหน่อยอะค่ะมันก็จะอย่างเงี้ยหย่อนหย่อน ข้างนี้ร้อยไปมันก็จะยกขึ้น
คุณทิติรัตน์ถามค่ะคุณหมอว่าไล
ตรงรอยตรงนี้ก็เห็นเลยค่ะ
อืม
โปข้างละกี่ยูคะ
ไลโปอันนี้ ซี เดียวเองค่ะ ซี เดียวเองก็คือสิบ unit นะคะข้างนี้ก็สิบ unit เองแล้วก็ตรงนี้จะ
คุณหมอดูต้องกล้องหลังไหมมันจะมีคนแพนให้
เออเออโอเค
ตรงร่องก็มองเห็นนะคะหมอว่ามันยกขึ้นเลย
ร่องแก้มเออร่องแก้มก็จะดูอย่างนี้นี่เห็นร่องนี้
ใช่เห็นชัดเลยว่ายกขึ้นเลยใช่ค่ะ
ยกขึ้นใช่ไหม เจ็บมาก
ไม่เจ็บเลยค่ะคุณหมอเบามากเลย
อืมแต่พอไหวเนาะ
ไหวค่ะ
อืมเราก็จะค่อนข้างสนิทกันนิดนึง
<laughs>
<laughs> แต่อ้อมเขาก็จะแบบจริงๆอ้อมเขาก็แบบว่าสามารถอยู่ประมาณหนึ่ง อันนี้ได้อยู่เนาะอ่าแล้วก็อันนี้หมอก็ดึงข้างนี้ขึ้นทีนี้อันนี้เราร้อยข้างนี้เสร็จไปละทีนี้เราจะเดี๋ยวหมอฉีดคาง เนาะเพื่อให้หน้ายาวขึ้นจะได้สวยล็อกยิ่ง
ได้ค่ะ
คาง
อันนี้ตอนนี้ก็เป็นร้อยไหมนะคะทำเสร็จไปแล้วข้างหนึ่งต่อไปนี้จะเป็นเอ่อคางนะคะเดี๋ยวคุณหมอจะทำให้เพื่อนๆคนไหนสนใจถามได้เลยนะคะคลินิกของคุณหมอเจี๊ยบ
เออ คางใช่ แล้วก็หมอก็
สงสัยอะไรถามได้เลยค่ะตอนนี้คุณหมอก็อยู่ด้วย
เออ
อยู่ได้นานไหมเป็นยังไง
ของอ้อมนี่มีมีมีกังวลอะไรนะตอนนั้นที่เราคุยคุยกัน
ก็มีเรื่องโหนกนะคะอ้อมอ้อมกังวลเรื่องโหนกแล้วก็มีกรามคางสั้นไปนิดนึง
อืม อืมค่ะใช่
ก็มาปรับรูปหน้าทั้งหมดเลยวันนี้
ค่ะ
แล้วก็มีตาบนด้วย
อืมปากตาใช่ไหม อ่ะ คิดมาแล้วกัน ไหวไหม ได้ไหมคะ
ค่ะ
ขอตัว
ตอนนี้คุณหมอกำลังฉีดฟิลเลอร์คางนะคะ
ตัวนี้ใช้เป็น Juvederm Ultra Plus นะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณปีถึงปีครึ่งนะคะ ก็ อันนี้เป็นของอเมริกานะคะ ก็เราไม่ต้องการให้มันโบ๊ะมาก ไม่อยากให้แบบเห็นชัดเวอร์เกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะดูแบบ pretty กันเกินไป เราก็จะเน้นเหมือนให้มี เพราะว่าแต่ก่อนบุ๋มนะคะ ให้มันมีขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ เอ่อ ประเด็นเลยก็คือว่าหลังฉีดต้องสามารถ ไปไหนได้ แล้วก็ไม่มีรอยเขียวอันใด เพราะว่า รอยก็จะมีรอยเข็มอยู่นิดนึงตรงใต้คางเท่านั้นเอง อันนี้ซีหนึ่งนะคะ ซีซีหนึ่ง อันนี้ก็หลังรอย อันนี้คือร้อยไหมไปแล้ว บางคนกลัวแบบร้อยแล้วบวม ร้อยแล้วโหนกอะไรเงี้ย ก็ที่นี่ก็จะไม่เป็น เพราะเราก็จะมีเทคนิคของเรา นะคะ ร่องแก้มดีขึ้น เพราะว่าปกติเวลาเหมือน
เห็นได้ชัดเลยค่ะคือ
เราเออมันจะหย่อน นี่ข้างนี้จะลิฟต์ขึ้น
อืม เห็น
นะคะ ตรงนี้กับตรงนี้ต่างกัน เห็นไหม เนาะ
ตัดสายทิ้งให้หน่อยค่ะ
แล้วก็ คางและ ทีนี้ถ้าใครมีปัญหาสงสัยอะไรก็ถามได้เลยนะคะ อันนี้หมอก็ร้อยข้างนี้ไป เดี๋ยวจะตัดไหมละนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตัดไหมกันนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากทำความสวยแนะนำมาที่นี่เลยนะคะ คุณหมอใจดีด้วยสวยด้วย
นิดนึง ไม่ได้ หลังการทำงดซาวน่า steam โยคะร้อนนะคะ
ค่ะ
ประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะหลีกเลี่ยงพวกแบบ เอ่อร้อนๆเลเซอร์นวดหน้าขัดหน้านะคะ ประมาณสองอาทิตย์เช่นกัน
การดื่มแอลกอฮอล์ล่ะคะคุณหมอ
แอลกอฮอล์ขอสักสามวันนะคะ
งดด้วย อ๋อค่ะ
แต่ถ้ามันไม่เขียวไม่ช้ำประมาณนี้จริงๆก็ไม่เป็นไรนะ เพราะปกติก็ทำไม่ได้เขียวช้ำอยู่แล้ว อย่างคางนี่ก็ดูไม่โบ๊ะอ่ะ ก็ดูยาวขึ้นเนาะ
ค่ะ
จากตอนแรก แต่ว่าก็ไม่ได้เน้นให้มันแบบยาวเวอร์มาก เพราะถ้าสมมติเรามีตรงนี้เรายาวๆ เราต้องมีตรงนี้กับตรงนี้ด้วยเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นเหมือนแบบ
อืม
เหมือนแหลมมาอย่างเดียวนึกออกไหมคะเราต้องมีข้างๆรับกันแต่ถ้าอันนี้เราไม่ได้แต่ต้องการฉีดให้มันยาวมากเราเอาประมาณนี้ก็พอนะคะ แล้วก็ โบท็อกเอออยากจะคุยเหมือนกันโบท็อกโบท็อกยังไงไม่ให้โบ๊ะ โบ๊ะอันดับหนึ่งของการฉีดโบท็อกนะก็คือเหมือนคนไข้ส่วนมากน่ะอยากจะฉีดแล้วก็เหมือนทำให้มันเขาเรียกอะไรเหมือนไม่ ไม่ดูแบบเอ่อหลอกตาจนเกินไปนะคะอันนี้เราก็จะมีวิธีการเหมือนทำให้มันไม่หลอกตาดูธรรมชาตินะคะโดยการปกติเวลาเราฉีดอันดับหนึ่งที่จะโบโบกันส่วนใหญ่คือหน้าผากนะหน้าผากก็คือจะเป็นลักษณะของแบบคิ้วสมมติว่าฉีดมาเราจะรู้ว่าคือคิ้วมันจะกระดกนี้ตรงช่วงนี้จะกดลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้เราอยากจะฉีดให้มันธรรมชาติแหละที่สำคัญก็คือก็ต้องฉีดไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็คือเราก็ต้องเหมือนฉีดให้มันอยู่ข้างบนนะคะโดยคุณหมอก็จะเป็นคนประเมินว่าเหมือนมันจะฉีดสูงแล้วก็ต่ำได้แค่ไหนเพราะถ้าฉีดต่ำเกินไปก็จะจะแบบดูไม่ธรรมชาติได้นะคะอย่างที่สอง ก็คือบริเวณหางตาใต้ตาเออมีปัญหาเหมือนฉีดแล้วยิ้มไม่ค่อยออกนะคะอันนี้ก็จะเจอบ่อยมากนะคะก็จะเพื่อนๆก็จะรู้เลยเนี่ยฉีดโบท็อกมาอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้ใช่ไหมคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่กำลังจะแบบ เหมือนแต่งงานอ๋ออันนี้สำคัญมากเลยก็คือแต่งงานก็อยากจะให้ดูดีใช่ไหมคะแต่ถ้าเหมือนแบบฉีดแล้วดูยิ้มไม่ออกยิ้มไม่เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาได้นะคะ เออทีนี้ก็อันนี้หมอก็จะ ฉีดบริเวณก็คือว่าเราก็จะมีการคำนวณ unit นะคะให้มันดูไม่เยอะมากนะคะแล้วก็ทำให้ดูหน้าแบบ เป็นธรรมชาตินะแล้วก็อีกบริเวณหนึ่งก็คือใต้ตาซึ่งสำคัญมากเลยคือปกติบางคนแบบฉีดแล้วมีปัญหาว่าใต้ตาจะดูแบบแข็งแข็งยิ้มแล้วหน้าแก้มพวงแก้มไม่ยกอันนี้เกิดจากฉีดใต้ตาเยอะเกินไปนะคะ
หมอเจี๊ยบเข้าสาขาไหนบ้างคะ
หมอเข้าที่เนี่ยค่ะที่สุขุมวิทนะคะเอ่อวันวันจันทร์กับวันเสาร์นะคะที่เอ่อก็เข้าอาทิตย์ละสองวันนะคะเอ่อที่เหลือก็จะเป็นคุณหมอท่านอื่นๆนะคะซึ่งก็จะเทคนิคเดียวกันนะคะแล้วก็สามารถที่จะเอ่อสอบถามได้ตลอดเวลานะคะ อ๋ออย่างที่สาม นะคะฉีดกรามบางคนฉีดกรามแล้วโบ๊ะก็คือยิ้มไม่ออกอย่างเงี้ยใช่ไหมคะยิ้มไม่ออกก็เกิดจากการที่ฉีดกรามแล้วไปโดนกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราฉีดกรามมันต้องประเมินดีๆว่าคนไข้คนนี้เขามีแนวโน้มที่จะที่จะยิ้มไม่ออกหรือเปล่านะคะดูลักษณะของการยิ้มอย่างแรกอย่างที่สองเลยก็คือดูเรื่องของเอ่อ กรามนะคะกล้ามเนื้อมุมกรามต้องฉีดไม่ให้ไปแบบด้านบางด้านเกินจนเกินไปนะคะเพื่อเพื่อความปลอดภัยให้คนไข้ยิ้มได้สวยๆนะคะอันนี้ก็เป็นสามที่ที่แบบเหมือนหมอจะเจอบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วก็ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะจริงๆก็เหมือนจะหนาวได้อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะแล้วก็แล้วก็ก็จะอธิบายวิธีการดูแลผิวนะคะก็แต่หลายๆคนก็จะมีปัญหาอยู่แล้วด้วยคือต่อให้ไม่หนาวหรือหนาวก็จะแห้งตลอดเวลาใช่ไหมคะปกติเวลาผิวแห้งเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยนะคะก็คือ บำรุงเยอะๆนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงโฟมล้างหน้าที่มันเป็นพวกสครับขัดหน้าถูหน้าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือหลายๆคนก็จะพลาดตรงนี้ก็คือเน้นทาพวก whitening จนเกินไปการทา whitening จนเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองได้นะคะการระคายเคืองนี้ก็จะทำให้เหมือนมีลักษณะของ ผิวนะคะที่มันแห้งหรือว่าแดงมากขึ้นนะคะเมื่อแห้งแดงมากขึ้นก็ทำให้เกิดผื่นมากขึ้นนะคะแล้วก็ผิวมันก็จะแย่เป็นไซเคิลแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำเวลาหน้าหนาวคือหยุด whitening ในคนที่ผิวค่อนข้างแห้งนะคะแล้วก็อย่างที่สองก็คือในแง่ของการดูแลผิวก็คือช่วงเวลาที่หน้าหนาวมากๆบางคนก็ แบบว่าไปเที่ยวเจอแสงลงแสงแดดอะไรก็ต้องทากันแดดนะคะเพราะว่าต่อให้หนาวแล้วเราไม่รู้สึกถึงความร้อนมันก็ยังมีแสงแดดอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นการช่วยทำให้ผิวเรา ชุ่มชื้นขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ประสบปัญหาแห้งผดในช่วงวิธีเอ่อในช่วงของฤดูกาลหน้าหนาวนี้นะคะทีนี้ถ้าใครมีปัญหาสงสัยยังไงก็สอบถามมาได้นะคะอ่าแล้วหมอก็จะเล่นเกมใช่แล้วนะคะก็หมอมีเกมมาแจกของนะคะก็แจกกระเป๋านะคะให้สามรางวัลนะคะแล้วก็อันนี้คือถ้าสมมติว่าคนไข้แบบไม่สะดวกมาส่งไปรษณีย์ได้นะคะแล้วก็ลำโพงบลูทูธนะคะ เอ่อลำโพงบลูทูธนะคะสองรางวัลนะคะก็คืออ่าอันแรกนะคะก็คือหมอจะถามว่าสาขาใหม่ของหมอค่ะจะอยู่ที่ไหนนะคะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวหมอก็จะเฉลยเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครตอบได้ก่อนคนนั้นก็ได้ไปเลยนะคะก็จะเอาเอ่อก็มีสิทธิ์เลือกนะคะว่าเอ่อคนคนแรกคนที่สองนะคะอยากได้กระเป๋าหรือลำโพงบลูทูธนะคะแล้วก็สามสี่ห้าที่เหลือก็จะเป็นรางวัลที่แบบที่ที่คนแรกสองคนแรกไม่ได้เลือกอ่าทีนี้ก็คือหมอก็จะเฉลยเลยว่าสาขาที่สามของหมอนะคะซึ่งจะเปิดปีหน้านะคะหลังปีใหม่นี้นะคะอยู่ที่เซ็นทรัลบางนาโซนทาวเวอร์นะคะชั้นสิบสี่นะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้ามีใครตอบมาภายในสิบนาทีนี้นะคะก็รับไปเลยค่ะนะคะ
ช่วยคุณหมอแชร์กันด้วยนะคะ
ค่ะโอเค
อยากตอบจังเลย
<laughs> ตึงมากไหมอ้อม
ค่ะโอเคค่ะ
ตึงอยู่ใช่ป่ะอ่ะทีนี้ก็มาดูของอ้อมอ่ะดูใกล้ๆสิ
ต้องขอตรวจสอบนะเผื่อเพื่อนเพื่อนถามมาอะไรอย่างนี้
อืม อ่ะ อ่ะอันนี้นะของอ้อมก็เห็นเห็นชัดไหมเนาะเออก็คือเออได้อยู่เนาะข้างนี้ทำแล้วก็ฉีดเลโปไทไปนิดนึงด้วยซีนึงไม่ได้เยอะแยะค่ะอันนี้ทำแบบเบาๆแล้วก็มีคางคางน้อยนึงนะคะคางก็ประมาณซีนึง
ชัดค่ะหมอ กลับไปบ้านสวยๆเลยค่ะไม่มีใครรู้แน่นอนค่ะ
เออแล้วก็จะไม่มีใครรู้นะว่าเราทำอะไร
ใครสงสัยอะไรถามได้เลยนะคะตอนนี้คุณหมอก็อยู่
นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งก็จะทำตรงช่วงนี้เพราะว่าอ้อมเขาก็จะมีปัญหาตรงนี้เนาะไม่แน่น
ใช่
แล้วก็ร่องแก้มร่องแก้มอย่างนี้ข้างนี้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ต้องการเหมือนทำให้ดึงขึ้นนะคะ
ค่ะ กราม
เออแล้วก็แนวกรามแนวกรามจริงๆเหมือนถ้าเรากังวลโหนกเราจะฉีดกรามเยอะไม่ได้เพราะถ้าฉีดกรามเยอะมันจะกลายเป็นเหมือนหน้ายิ่งโหนก
อ๋อ
อืมต้องดูประเมินตามหน้าคนไข้นะทีนี้ก็ดึงขึ้นอย่างนี้แล้วก็ดึงอย่างนี้โอเค อ่าทีนี้ก็จริงๆก็ เอ่อตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
ตอนนี้เที่ยงสิบสอง
เที่ยงสิบเที่ยง
เที่ยงสิบสองใช่ไหมจริงๆก็จะมีติดเคส <laughs> ก็จะมีติดเคสค่อนข้างพอสมควรแล้วนะคะวันนี้ก็เผอิญ late นิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครตอบคำถามมาสมมุติว่าหมอ off ไปละแล้วก็ตอบคำถามมาได้นะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่า คนไหนที่ได้รับรางวัลก็เดี๋ยวหมอจะส่งไปรษณีย์ไปให้นะคะตอนนี้ก็ยังไงก็ต้อง หยุดก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องติดเคสอีกเยอะเลยนะคะแล้วก็ใครมีปัญหาสอบถามมาได้เลยที่ ไลน์ at The Clover Clinic นะคะโอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ